คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ Gundam War นะครับภาค 2D นะฮะ จากค่าย บันไดนัมโก้ค่ายเดียวกันกับ Gundam G Generation Eternal ค่ายเดียวกันเลยG Eternal นี่อาจจะเป็นภาคต่อของอันนี้ก็ได้หรือเป็นภาคหลังนะที่ใช้ 3D นะครับ ภาคแรกเนี่ย Gundam War เนี่ยเป็น 2D เนาะ อ่ะทีนี้พอเราเข้ามาดูนะครับ เราเข้าไปดูเรื่อง พวกนี้ก่อนเลยไอเนี้ย ฝึกฝนเนี่ยสุ่มกาชาติเนี่ยเรารู้แล้ว พวกเนี้ย เข้าไปให้หมดเลยนะครับแอดจะเข้าไป ตามให้หมดเลยว่ามีอะไรที่ค้างๆอยู่เนี่ยรางวัลค้างๆอยู่เพียบเลยครับ แอดจะเข้าไปเก็บให้หมดเลยเนี่ยค้างอยู่เนี่ยไม่ได้เล่นมาตั้งกี่ปีแล้วเนี่ยน่าจะตก2 ปีแล้วเนี่ยที่ทิ้งไปเนี่ย ฮะ ตั้งแต่ช่วงโควิดเนี่ย นะแล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้เล่นอีกเลย แต่ว่าแอดชอบอ่ะก็เลย ยังไม่ได้ลบ เอาแอปทิ้งนะครับแอปยังคงคาเครื่องอยู่ โหเยอะมากเลยเนี่ยอะไรเอ่ยเนี่ย ไอเทมที่แอดเล่นค้างไว้อ่ะอยู่ที่2 ปียังอยู่เนี่ย ประมาณนะครับประมาณ2 ปีอาจจะมีบวกลบนะฮะ แล้วก็มีอะไรอีกพวกนี้เป็นภารกิจนะภารกิจนะเนี่ย น่าจะเป็นภารกิจรายวันนะครับเนี่ยรายวันเนี่ยนี่ไงใช่จริงๆด้วย ภารกิจรายวันนะครับเนี่ย เดี๋ยวแอดจะต้องมานั่งอะไรทำตรงนี้ภารกิจรายวันภารกิจรายสัปดาห์ที่ค้างไว้การได้ถังพลังงานนะครับ ไอเทมถังพลังงานในส่วนที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปไล่ทำนะครับนี่ เนี่ย ไปไล่ทำเนี่ยพิมพ์เขียวอเนกประสงค์เนี่ย ต้องผ่านพวกนี้ไปนะครับจะต่อสู้ใน arena 15 ครั้งเนี่ยโอ้เนี่ยต้องไล่ไปนะครับนี่กำจัด mobile suit กี่ตัวนะครับเนี่ยก็ต้องดูตรงนี้นะครับ ต่อไปเป็นรายเดือนภารกิจรายเดือน โอ้นี่ฮะภารกิจรายเดือนเพียบเลย นะแล้วก็มาภารกิจอื่นๆมีนักบิน35ประเภทนี่ ก็คือ35คนนั่นเอง ส่วนภารกิจพรีเมียมเนี่ยมันยังไม่เปิดนะฮะยัง unlock อยู่เนี่ย ยัง unlock อยู่ครับต้องเล่นหอคอย ต้องเข้าไปสู่หอคอย5 ครั้งนะครับ5 ครั้ง โอเคนะครับแล้วก็ไป limit นะครับนี่ limit เนี่ยก็คือเนี่ยเข้าไปรับรางวัลนี้นะครับถ้าเราสามารถผ่านได้เราก็จะรับ แผ่นเกียรติคุณตรงนี้นะฮะเนี่ยมันจะได้คูณ6เนี่ยของ G คูนะครับ gundam G คูนะนี่เรด gundam ก็มีต้องไปจัดการตรงนี้นี่ อัปเกรดสุดยอดเนี่ย5 ดาวนะครับ ฝ่ายสนับสนุนนะครับ แล้วก็จะได้เรด gundam มา1ตัวนะฮะนี่ ได้เป็นรางวัลนะครับ นี่เลยเรา go เราจะไปเข้านี่เลย go นี่เลยครับไปได้เลยนี่ อามาเจอร์อาเมดเอเมด ยูซุริฮะนี่ก็ได้นะครับ นี่ก็โกเข้าไปนะครับ นี่อันนี้เป็นลักษณะเหมือนการคล้ายฟาร์ม item นะครับ แล้วก็สุดท้ายนี่คือพิเศษอ๋อ พิเศษเมื่อกี้เข้ามาดูแล้วไหมเนี่ย พิเศษก็มีมือใหม่นี่ครับ มือใหม่ก็ยังไม่เปิดนะครับ จะปลดล็อก เมื่อไหร่เอ่ย ไม่ได้แจ้งครับว่าปลดล็อกเมื่อไหร่นะ ก็เดี๋ยวเล่นไปเดี๋ยวก็รู้ครับ ฮะอันนี้เป็นร้านค้าพรีเมียม ข้อมูลรางวัล คำสั่งพรีเมียม โอเค ผ่านไปก่อนนะครับแอดจะขอผ่านตรงนี้ไปนะครับกลับไปที่หน้า home เหมือนเดิม โอเค แจ้งเตือนนี่เราเข้าไปแล้วต่อไปเราไปดูซิว่า ในกล่องของขวัญเนี่ย มีอะไรอยู่บ้างนี่ไง เพียบเลยรับให้หมดนะครับ เพราะว่ารางวัลพวกนี้มันจะมีเวลาจำกัด แต่ว่าแอดทิ้งไป2 ปีเขายังเก็บไว้ให้เนี่ย แล้วตกลงจำกัดไงเนี่ย แต่ก็ดีแล้วครับ ดีแล้วดีแล้ว รับให้หมดครับ รับให้หมด นี่ แล้วก็มีรางวัล คนขับนะครับ เลซาบิลเลตเนี่ยรับเลย รับให้หมด รับให้หมด อันนี้เป็น ตั๋วรางวัล Mobile Suit Gundam จีคูนะครับ อะไรเนี่ย เฮ้ย100 ใบเลยเหรอ เนี่ย100 ใบเลยเหรอ รับเลย แล้วก็มี stamina มาให้อีก50นะครับ ของขวัญ11 ครั้งต่อเนื่องสุ่มกาชานะครับ โอ้ เจ๋ง แล้วก็มี จาก GM นะครับ จาก GM ผู้ดูแลระบบให้ถังพลังงานมาอีก 5 ใบ จากผู้ดูแลระบบให้เพชรมาอีก 300 แล้วก็มีชดเชยอะไรมาเนี่ย เพชรอีก 30 ผู้ดูแลระบบให้ชูจินะครับ ชูจิมาอีกคนหนึ่งก็เป็น คนขับนะ เอเมดยูซุริฮะมาอีกหนึ่งนะครับ นี่ นะฮะ หมดแล้วนะครับ รับหมดเรียบร้อยแล้ว เอาละกลับไปหน้า home มีอะไรเหลือ มีกระเป๋าตรงนี้นะครับ กระเป๋าตรงนี้อีก2รายการเนี่ย แอดจะเข้าไปดูแล้วนะ นี่คืออะไรเอ่ย กระเป๋าตรงนี้คืออะไรเอ่ย มีทิ้งไปนานก็ต้องมารื้อฟื้นความทรงจำกันใหม่บ้าง เล็กน้อยนะครับ เล็กน้อย เดี๋ยวก็เข้าที่ ไหนไม่โหลดนานจังล่ะ นี่ไง โหลดแล้วมีอะไรเอ่ย อัปเดตครั้งต่อไป 32 นาที อันนี้คือเข้าอะไร ร้านค้านะครับ ร้านค้านี่ร้านค้า แล้วมีร้าน นี่คือร้านค้าอารีนานะ นี่ร้านค้าอารีนาที่แอดเคยเข้าไปทิ้งไว้อะ เข้ามาซื้อด้วยเหรียญ เนี่ยเหรียญ gundam เนี่ยครับเนี่ยเหรียญ gundam เนี่ย แอดมีทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย1,200,000แต่ว่า ซื้ออันนี้50,000แล้วก็สามารถจ้างคนขับได้ด้วย จ้างคนขับได้นะครับนี่ฮะ มิเชลนิโนริสเนี่ยนะครับ แล้วก็มา เอเดดอร์แมสซิส นะฮะ นาริสแพ็กการ์ดนี่25,000อันนี้17,000 ก็แอดยังไม่ซื้อนะครับยังไม่ซื้อ เนี่ยเรายังไม่ซื้อเราก็สามารถถอยหลังไปได้ร้านค้าธรรมดาล่ะ ร้านค้าหนักแพ็กเกจฉลองเกียรติคุณสุดยอดยังไม่มีนะครับ ร้านค้า EX ร้านค้า EX ยังซื้อไม่ได้นะฮะ ยังซื้อไม่ได้เพราะว่าการ์ดตัวนี้ ไม่พอนะครับไม่พอ การ์ดไม่พอซื้อไม่ได้ก็ ข้ามไปเข้ามาดูเฉยๆนะครับ แล้วก็มารับอะไรอีกนะเนี่ย อ้าวโหลดโหลดโหลด โหลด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  เอาละ โหลดช้าจัง มาแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นจุดรับของรางวัล จุดรับของรางวัลก็ อันนี้ รับอะไรได้บ้างเอ่ย ลองสิรับได้ไหม โอเคเดี๋ยวแอดมาไล่รับหลังไมค์กันแล้วกันนะครับว่ารับอะไรได้บ้างเนาะ เหรียญตา พวกเหรียญตาอะไรต่างๆโอเคนะครับกลับไปที่หน้าโฮมก่อนเดี๋ยวค่อยมาไล่รับคลังเก็บของมีอะไรบ้างเข้าไปดู เมนูที่ขอบจอล่างคลังเก็บของ ก็มีไอเทมค้นหามีพิมพ์เขียว พิมพ์เขียวกับแต้ม EX นะครับนี่ทั้งของ unit ต่างๆแล้วก็ของยาน ของอันนี้ MA นี่คืออะไรเอ่ย ไม่มีพูดถึงนะยานรบครับยานรบเรามีแค่3รายการ นะแล้วก็มี อะไรเนี่ย ACE ถังเนี่ยถ้าไม่ตายอ๋อถ้าไม่ตายแล้วก็มีถังพลังงาน นี่นะครับเดี๋ยวค่อยไปจัดการตัวละครประกอบ ก็คือคนขับนั่นเองลูกเรือไม่มีนะครับไม่มีโอเคนะครับชิ้นส่วนนะนี่คือชิ้นส่วน ที่มีอยู่นะฮะ นี่ชิ้นส่วน MA ชิ้นส่วน ต่างๆเนี่ยชิ้นส่วนพวกน้ำยา ตรงนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวได้ใช้แน่นอนได้ใช้แน่นอนนะฮะ ครับพอเข้าไปเมนูพวกคลังเก็บของอะไรจนหมดเรียบร้อยแล้วเนี่ยเพื่อนนี่แอดมีชื่อมีเพื่อนอยู่เหรอไม่มีนะครับ อ๋อ เอาแอดมีเพื่อนอยู่อีกหนึ่ง ID นะครับก็คือ ID ของแอดเองนะมีเพื่อนอยู่นะ อ่ะที่หน้า home นะครับเราไปดูว่า ภารกิจเป็นยังไงบ้างภารกิจเราไปดูนะครับ พวกอีเวนต์พวกอะไรอีเวนต์นี่คือ มาใหม่นะครับเป็นอีเวนต์ที่มาใหม่ แอดยังไม่ลองเข้าไปดูนะแอดดูภารกิจก่อนเพราะภารกิจนี่มันมีอยู่นานแล้วนะครับ ตั้งแต่เริ่มเกมใหม่ๆนะแต่ว่าภารกิจมันมีเพิ่มขึ้น มีภารกิจรายวันการต่อสู้หอคอยที่พูดถึงก็คืออันนี้นะครับนี่ ต่อสู้หอคอยภารกิจรายวันก็คือ เราจะเข้าไปเก็บไอเทมในแต่ละวัน ในแต่ละวันนะแต่ละวันเราจะมีกุญแจ2ดอก กุญแจ2ดอกสามารถที่จะไปปลดล็อก เมนูทั้ง 4 เมนูนี้ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการไอเทมชิ้นไหน ถ้าเราต้องการไอเทมที่เป็นเหรียญเราก็จะมาปลดล็อกอันนี้นี่นะครับ แต่ถ้าเราต้องการค่า EXP ก็ปลดล็อกอันนี้ ส่วนถ้าเราต้องการเป็นพวก ชิ้นส่วนที่ใช้ ในการอัปเดตตัวละครนะฮะกับหุ่นยนต์ของเรานะครับ ก็จะมีชิ้นส่วนลำแสงกับชิ้นส่วนกระสุนมี 2 แบบ เราก็ไปปลดล็อกเอา เดี๋ยวแอดผ่านไปก่อนตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ ภารกิจ หอคอยไหนเอ่ย ภารกิจหอคอยอันนี้นะครับเนี่ยที่พูดถึงนะ ลองเข้าไปดูซิ ภารกิจหอคอยเนี่ย นี่ ภารกิจหอคอยเนี่ยจะข้ามไปถึงชั้น 2 หรือไม่ มันก็จะมี 1 ดาวกับ 2 ดาวนะครับ แล้วก็อันนี้ไม่ข้าม ถ้าข้ามชั้นจะได้รับรางวัลของชั้นที่เลือกข้ามด้วย ระดับความยากของทุกชั้นที่ข้ามจะเป็นระดับเดียวกัน หากยกเลิกจะกลับไปที่ชั้นที่ 1 ใหม่ นะ เอา แอดเอาเป็นเอาไม่ข้ามก็ได้นะครับ ไม่ข้าม กลับไปอยู่ที่ชั้นที่ 1 ใหม่นะครับ ชั้นที่ 1 ใหม่ แอดจะลุยแล้วครับ ชั้นที่ 1 ก็เลือกนะครับ มันจะมี 2 ตัวเลือก มี 1 ดาวกับ 2 ดาว ถ้า 2 ดาวเนี่ยพลังงาน พลังต่อสู้หรือค่า CP เนี่ยจะเป็นแบบนี้ ถ้า 1 ดาวค่า CP ก็จะแค่ 8,000 กว่า นะฮะ แต่ไม่รู้นะรางวัลเนี่ย ใช้แต้ม 2 อันนี้ 1 แต้ม อันนี้ 2 แต้ม เดี๋ยวลองดูเอาแรกก่อนนะครับ เอาดาวแรกก่อนนะครับ นี่ แล้วก็เรามาจัดทีมของเรานะครับ ทีมข้าศึกเนี่ยพลังแค่ 8,900 อันนี้คือทีมของเรา เราจะจัดทีมธรรมดาหรือเราจะจัดทีมแบบเลือกเองตามนี้นะครับนี่เลือกเองหรือจะจัดแบบ auto ก็ได้ ลอง auto นะครับ จัดทีมแบบ auto ชึบนี่ เขาก็จะจัดอัตโนมัติให้เรา ออกทัพเลย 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 นะฮะ เอาละครับ นี่คือด่านแรกของหอคอยนะครับ แอดเปิด auto หมดนะครับ เร่งความเร็วเป็น 2 เท่า แล้วก็เปิด auto mode ด้วย เพื่อ save เวลาให้มันสั้นเข้านะครับ ให้มันเร็วเข้านะ แป๊บเดียวชนะแล้วนี่ครับ อันนี้คือด่านหนึ่ง เรียบร้อย ชนะแล้วก็รับรางวัล รางวัลที่ได้จะเป็นอันนี้นะครับ นี่ เวลาในการผ่านด่านนะ exit exit แล้วก็ เข้าไปที่ด่าน2ด่าน1เคลียร์แล้วไปด่าน2เลยนะครับ ด่าน2เนี่ย จะดูว่าค่าศึกเขาเท่าไหร่ ค่าศึกเท่าไหร่เอ่ย อันนี้คือแต้มนะครับ แต้มร้านแลกของ อ๋อ TP เนี่ยเอาไปแลกของได้นะครับ แตะเข้าไปเลย แล้วก็ดู เราจะเลือก1ดาวหรือ2ดาวนะครับ เราไล่1ดาวลุยไปก่อนนะครับ นี่เลย ไล่หนึ่งดาวไปแล้วโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ ต้องรอโหลด 100%มาแล้ว โอ้ เป็นการต่อสู้ในเมืองนะฮะ ต่อสู้ในเมือง แป๊บเดียวก็ชนะได้แล้ว เพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยด่านแรกๆเนี่ยข้าศึกจะ พลังน้อยนะครับ พลังน้อย นะฮะก็ เราก็จะต่อไปเรื่อยๆนะครับด่าน 2 3 4ไล่ขึ้นไปเรื่อยไต่หอคอยเนี่ย ไต่สูงขึ้นไปเรื่อยๆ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 นะฮะก็เริ่มต้น กับการทำภารกิจ ไต่หอคอยนะครับ กับการสำรวจเมนูเก่าๆเพื่อรื้อฟื้นความทรงจำของแอดนะครับ กับ EP 2 ของ Gundam War ก็เอาประมาณนี้แล้วกันไว้พบกัน คลิปต่อไปนะครับหวังว่าเพื่อนๆที่ไม่เคยเล่น น่าจะสนุกกับ Gundam War ได้ไม่แพ้ Gundam G Eternal นะครับ แต่ ภาคนี้เป็น 2D นะครับ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้ากันแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ